เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆชาว Infestation The NewZ ทุกๆคนเลยฮะ วันนี้ผมก็มาอยู่กับ แขกรับเชิญพิเศษนะครับ ไม่ใช่ดิ ผมดิต้องเป็นแขกเขา ตอนนี้ผมมาอยู่กับพี่โดม TALIBAN นะผม สวัสดีครับพี่โดม
สวัสดีครับ
นี่เสียงดังฟังชัดอย่างนี้ไม่มีใครให้พี่โดมแน่นอน วันนี้เราจะทำอะไรภารกิจอะไรนะพี่
ปล้นเซิร์ฟฟาร์มตัวเองฮะ
<laughs> ราคาเซิร์ฟฟาร์มตามตลาดนี่เท่าไหร่นะพี่
ก็ ยี่สิบยี่สิบบาทแต่เราสิบบาทก็เลยต้องทำที่เฮียนะ
อ้าวพี่แจ็คจะตี้ผมทำไมเนี่ย
อ่าแจ็คเป็นหัวตี้แล้วแจ็คก็เป็นหัวตี้แล้วรับตี้เลย
อ้าวแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
มันไม่ได้ตี้
อะไร
รับเลยรับเลย
เออรับตี้รับตี้แล้ว ขับรถถังมานะภารกิจคือรับรถถังทับไอ้ยี่นี่ตายนะ ฟังภารกิจดีๆนะครับผมเดี๋ยวจะมีรถถังหนึ่งคันนะฮะขับมาทางนี้ให้ทุกคนยืนเรียงแถวเนี่ยเป็นแบบว่าแถวแถวหน้ากระดานนะพร้อมไหม
พร้อมครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้เหยียบเหยียบเหยียบคนกลางเหยียบคนกลางมึงให้มันยืนกลางดิ
เดินดีๆนะ
เร็ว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 ผมมาแล้วเนี่ย
อ่ะทุกคนยืนยืนยืนเรียง เรียงเรียงมามายืนกลางเลยมายืนกลางไอ้
เอาละ ตอนนี้เราก็เห็นบังแคนแล้วนะฮะ
เด็กใหม่เด็กใหม่มายืนกลาง ไอ้น้องเด็กใหม่มายืนกลางโอเคเด็กใหม่ยืนกับผมไว้อ่ะเดี๋ยวรถถังจะมาจอดข้างหน้าแล้วเราจะวิ่งทีละคนนะ
มายัง เอามันยืนกลางถนนนะ ผมจะชนเลยนะ
ผมจะเป็นคนวิ่งก่อนนะใช่ใช่เดี๋ยวชนเลยเดี๋ยวผมจะวิ่งก่อนขึ้นรถแล้วลงวิ่งตามกันมาทีละคนเป็นแถวเนี้ย
โอเคครับ
อ่าขอเป็นระเบียบนะฮะตอนนี้เราทำการอัดคลิปวิดีโอแล้วนะ คุณตายแน่นอนเลยสัส
ไอ้เหี้ยเสียงผีที่ไหนวะนะ
เหี้ยอะไรมา มาขู่อะไรด้านหลังวะครับ มาแล้วมาแล้วทุกคน เป็นแถวตอนนะแถวตอน
ตรงกลางนะตรงกลางนะ
ไม่ใช่แถวตอนเนี่ย อ่าทุกคนเตรียมขึ้นรถถังครับผม เอาไว้สัตว์เอาเพื่อนไปขึ้นรถถังให้เพื่อนหน่อยไปขึ้นรถถังทำอะไรตายเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยบ่อยคือรถถังไอ้เหี้ยไม่ให้อยู่นอนให้รถถังทับไปพวกเรา ภารกิจพวกเราต้องไปสังหารผู้เข้าฟาร์มเนี่ย
<laughs>
ราคาสิบบาทก็ต้องโดนรังแกแบบนี้แหละเอาเหี้ยกูไม่เป็นคนขับเลยกูเป็นคนซ้อนเพื่อน โอ้ยจะตายแล้วจ่าจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยตาย
โหทหารตายนะ โหน่าสงสารปะ เออเลี้ยงไปเออ เหี้ยทับปรากฏ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงดีดี
เหี้ยเป็นดอกเห็ดเลยสัส
นี่นะ โอเค เออกูหามุมกูหามุมถ่ายแป๊บนึง อ่าจ่าจ่าลิศ
คุ้มกันผมด้วย
นำนะฮะ เป็นใจจ่าลิศนำทีมนะแล้วก็เราเหล่า พลทหารก็เตรียมตัวด้วย เป็นไงบ้างจ่าลิศ
เจอแต่ผีอะ
ไปอยู่ตัวไหน ไปไปชิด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 ดีกว่าจ่าลิศผมว่าชิดซ้ายไป พลทหารวิ่งตามแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเคลียร์ผีให้
นั่ง
เร็วๆเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว
ชิดขวาชิดขวาไว้
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเห็นเขาเห็นเห็นว่าเขายืนอยู่บนหอคาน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  คานบ้าคานบ้า เฮ้ยอะไรมันตีกูเนี่ย
อีกคนเร็ว
ไอ้บ้าเอ้ยมันทำภารกิจที่เสียไม่เห็นป่ะเห็นป่ะอยู่หอเห็นป่ะ
เขายังไม่เห็นเรา
คาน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 ตามมาคานตามมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าสั่งลุกยิงก็ยิงเลยนะตอนนี้ยังไม่ยิงนะเราแอบแอบตรงบังเกอร์ก่อน
มันยิงบอส
เป่าสี่ร้อยโลด้วย
กำลังยิง มันกำลังยิงบอส
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้บอสบอสตายแล้วมาเก็บของเราจะเริ่มยิงเลยใจเย็นๆ ทุกหน่วยมาแอบตรงบังเกอร์ตรงนี้เรา ทุกหน่วยพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมพร้อมไหมล็อกหัวได้ล็อกหัวได้ ฟังจ่าฟังจ่าล็อกหัว
ล็อกแล้วล็อกล็อกล็อกแล้ว
ห้าสี่สามสองยิง
ตาย ไปวิ่งวิ่งเก็บของเร็ว
ไปเร็ว ตายแล้วนะคะ
เอาละภารกิจนี้สุดยอดมากครับผม
ภารกิจแรกสำเร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ผู้ที่มาอยู่นาโต้ก็ตายไปหนึ่งศพแล้วเนี่ย ของยังเก็บไม่ได้นะให้ให้จ่าตัวก่อนให้จ่าตัวของก่อน
โอ
อย่าเพิ่งเก็บข้องกลางอย่าเพิ่งเก็บของกลางเราต้องถ่ายรูปรูปก่อน ห้ามห้ามเก็บของเขานะฮะ เอากระเป๋าเขาลงมา เราจะเก็บของเขาไม่ได้เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวของเขาหายแล้วโดนโดนด่าเอากระเป๋าเขาลงมา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเคจ่าเก็บก่อน
ไอ้เหี้ยแม่ง กดตีนละ เฮ้ยไม่เป็นไรกูเก็บรถไอ้เหี้ยไอ้สัส
จ่า
ไอ้เหี้ยจ่าแม่งเกรียนวะ
เก็บหมดเลยอะ เก็บทั้งหมด
โอ้ยจ่าได้รถแล้วนะจ่าได้รถ หอเคลียร์หอเคลียร์หอเคลียร์
แน่ใจนะ
ได้ใจได้ใจ เคลียร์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 ไม่มีไม่มี แต่หอตรงกลางไม่แน่ใจนะเข้าไปแล้วไปอยู่ด้านในรวมก่อนนะ ว่ามันมีหอตรงกลางเขาอาจจะแอบหอตรงกลางก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เขายัง on on อยู่ จ่าจ่าลิศจ่าลิศเธอขึ้นขึ้นไปเลี้ยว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 ขวาไปด้านหลังเราจะอ้อมไปด้านหลัง ไปเร็วพลทหาร รีบกระโดด ไอ้เหี้ยกระโดดให้เหมือนตอนชักว่าวหน่อยเด้สัตว์ เนี่ยทำท่าทางที่แรงไม่ค่อยมีไอ้เหี้ยกูร่วง ประมาทไม่ได้นะเขาอาจจะอยู่บนหอตรงไหนก็สักที่นึงในนี้ก็ได้ ภารกิจนี้เราจะลงไม่ได้นะในการสังหารพวกลอบฟาร์มนะ ไอ้พวกลอบฟาร์มต้องโดนสังหารทิ้ง ไปไป ตอนนี้เขายังอยู่ ตามตามผมมาตามผมมาเดี๋ยวเราจะขึ้นหอคอยเพื่อส่องเอานะ เคลียร์ผีดิ
ไปไหนแล้ววะ
คิดว่าน่าจะอยู่ป้อมไหนสักป้อมนึงด้านบนนั่นแหละ กำลังกำลังดูอยู่ ถ้าอยู่มือมือก็จะแลบหรือปืนแลบออกมาตามป้อมต่าง
เฮ้ยถือมีดไว้ถือมีดไว้อย่าถือปืน ต้องต้องมี
มีวิธีเดียวต้องให้ให้
ต้องมีเหยื่อล่อไหม
เดี๋ยวเราออกไปคือคนก็คือออกตี้ไปชวนเขาใหม่
พี่แจ็ค ไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้พี่แจ็คแต่งลงไปยิงบอสไง
ถ้าเขาไม่อยู่ที่นี่แล้วเขาไหวโจซันเข้าไปอ่ะ
ก็นั่นแหละ นอกจากจะให้พี่แจ็คลงไปยิงบอสตัวหนึ่งอะ ไปไหนเจะโดม
นี่นี่แจ็คแจ็คไปยิงบอสไปแจ็ค แจ็ค
มีปืนไหม
อ่ะแจ็คเอากระเป๋าใหญ่ไปแล้วก็ยิงบอสเอาไปเร็วไปเร็ว
ไปเจอแล้ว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 
ให้แล้ว ไหนไหน
นี่นี่นี่อยู่บนหออยู่บนหอเห็นไหมกำลังวิ่งขึ้นหอ ชุดสีฟ้าชุดสีฟ้าเห็นไหม
เออ
จ่าโดมไปไหนแล้ว จ่าโดมมันออกไปนอกรั้วน่ะ
ได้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 อย่าเพิ่งอย่าโป๊กมาดิเฮ้ยอย่าเพิ่งโป๊กมา อย่ากดไมค์ค้างนะเฮ้ยทุกคนตามตามผมมาตามผมมาย่องตามผมมา ให้คนเฝ้าคนหนึ่งคนเฝ้าข้างบนคนหนึ่ง ใครจะเฝ้าข้างบนให้ดูให้คนหนึ่งดิ อ่ะจ่าจ่าลิศจ่าลิศดูข้างบนให้หน่อยเดี๋ยวผมจะย่องเข้าไป
เฮ้ยมันมันมันขึ้นหอขึ้นประตูขึ้นประตูระวังระวัง
ประตูไหน
อยู่ประตูข้างหน้าอยู่ประตูข้างหน้าเลย
ประตูหน้าเลยเหรอ
เออ
ได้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 
เหมือนมันเห็นเราอะ
เคลียร์ผีกันเคลียร์ผีกันเขาเห็นเราไหม
เหมือนจะเห็นเรานะ ระวังนะไปเอ้ยมันมันตีผีอยู่ตีผีอยู่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอาพวกเรายิง
พร้อมยัง
อยู่บนอยู่บนอยู่บน อยู่บนหอ ยิงไม่ได้อยู่บนหอ
มันยิงผมอ่ะมันจะยิงผมมันจะยิงผมมันยิงผมยิงผม
เดี๋ยวเราเราเราจะปาระเบิดควันนะ เราเราปาระเบิดควันไป เขาลงมาแล้ว ยังอยู่ไหม
ยังอยู่บนหออยู่บนหอ
ล็อกล็อกล็อกหอไว้ ล็อกหอไว้ ได้ ผมยิงขาอยู่ผมยิงขาอยู่เจ็บเจ็บ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ผมสู้ผมสู้
แตก
เอาแตกแล้วฮะแตกแล้ว
ไอ้เจอจ่าลีดดิไอ้สัตว์ซึ้งกับมึง
ตายแล้วตายแล้วประตูตายแล้วหูย
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ทุกคนอย่าเพิ่งเก็บของนะทุกคนอย่าเพิ่งเก็บของเดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้มันมีอะไรบ้าง
อ่ะถ่ายรูปไว้ทุกคนอย่าเพิ่งเก็บคนอย่าเพิ่งเก็บ
ผีมาผีมา
ผีมาเร็วเร็วเร็วผีมาผีมา ผีมาลงไป
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
เออถ่ายใครถ่ายอ่ะ
เอากูไม่รู้กูไม่ถ่ายแล้วกูเก็บหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยจังไรชิบหายเลยพี่โด
เฮ้ยห้าร้อยซีซีเกิด
ดักไหมดักไหม
ไปขับรถขับมันฝั่งนู้น
เกิด
มันตายด้านหลัง
ไปไปกู
ไปไปไปตายด้านหลังครับเลย
ไม่เห็นไม่เห็นโปรเทคไม่เห็นอะไรเลย
เราเจอผู้บุกรุกตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละริมต้นไม้อะเลี้ยวซ้ายไป เออเนี่ยริมริมเต้นต้นไม้อะมันแอบในต้นไม้ตรงนี้ เชื่อกูดิอยู่ใต้ต้นไม้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ยัยครับ
ไหนเจอแล้ว
คนคน
ครับที่นี่ ทับทับ ทับมัน ตายค่ะ โอ้ไม่ติด โอ้เดี๋ยวเราเก็บของเขาแป๊บนึงนะ อุ้ยเขาสไนลงมาสไนกูใครเก็บกูระเบิดให้ตายเอาสไนมา
โอ้เก็บไม่ทัน
ใคร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เก็บ เนี่ยแต่กูละกูไม่ให้หรอกควาย ไป
รีบรีบ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไทยแลนด์รอด้วย
ขึ้นรถ
ไอ้เหี้ยได้สไนด์ด้วยไอ้สัตว์
ขึ้นรถ ไปเราไปนาโต้ต่อ
กระจายกำลัง
ไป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 เออไปตามไปตามไปตามมา เราบนทหารตามมา
ย่อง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  ไอ้สัตว์ย่อง
ตามตามจ่าตามจ่ามา ก้มก้มก้มต่ำไว้ก้มต่ำไว้ก้มต่ำไว้
ย่อง
เฮ้ยมันเก็บของมันเก็บของกระเป๋าใหญ่ ตามตามจ่ามาตามจ่ามาเร็วเร็ว พอไหมพอไหม
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พอไหม เอานะ
เออพร้อมละ
ห้าสี่สามสองเริ่ม
มันแอบมันแอบ
มันหนี ไอ้หัวแตก
เรียบร้อยแตก
เก็บของเก็บของ
ไปเก็บของแล้ว
อีกแล้วเซตเดิม
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้ากูไหมเดี๋ยวจ้ากูไหม
เฮ้ยใครดูดตะไนวะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปดูดคอกเขาบดดิมันมีสไนอีกตัวนึง
No.
นี่ของเต็มมาดูดไม่ได้
พี่โดมหัวแตกมีสะใจที่ไหนเลย
ดูชื่อมันดิคนที่โดนฆ่า
มายัง
มันต้องมาเฮียกระเป๋าสองร้อยห้าสิบโลมันโดนสองรอบแล้ว
เมื่อกี้สี่ร้อยตอนเนี้ยสองร้อย
เดี๋ยวกูไปดูในเฟซก่อนว่ามันส่งข้อความมาด่าว่า เฮ้ยมึงวิ่งดีๆดิโอ้โหพลทหารจะกระโดดไปกระโดดมาไปวะ
เดี๋ยวด้วยสไนด์ อุ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยมีคนยิงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนดักมีคนดัก
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเพื่อนตกใจหนึ่งเฮ้ย
โอ้โหตาย
ไอชิบหายไม่มีโล่ด้วย
ตายเฮีย
เอา ไอ้กูขอของไอ้เหี้ยนี่ก่อนแล้วกันอะ
โอ้ของ
ไอรอนแมนตายพี่ผมยิงไอรอนแมนแตกได้ วี เอส
ขอผม
เฮ้ยอย่ายิงดิ
ไอเอกไอสัตว์ไอเอกมันมีกระได
พี่เอกทิ้งเอาสไนโดขอเอกแล้ว พวกเอกมันมีสไน มันปาระเบิดแล้ว
เอกมีสไน
บอสตบกูไอสัตว์ ไม่เคลียร์ผีแล้วโอ้โหพี่โดม